สบายดีสบายดีอีกรอบพี่น้อง เข้าห้างอยู่เวียงอีกแล้วพี่น้อง ห้างอีสังเนาะเบิ่งคิดก่อน ไอเต็ก ไอเต็กเวียงจันทน์พี่น้อง โอ้ยหอมหอม หอมหอม คนหลายหลายรถก็หลายจนสิบ่มีบ่อนจอดรถ ละเป็นไดมาเบิ่งห้างเป็นได
ห้างของเยอะเองไหมเนี่ย ของเยอะเยอะ
นี่ป้าเมาจัด ป้าเมา มาจัดแม่กระเป๋านี่ เดี๋ยวเพิ่นออกคันได้ไปเถอะนะสิจัดกระเป๋าหล่องแล้วนะ หืม อืม
โอ๊ยมัน ไปทางไหน
เด้ให้อ้ายพาไป ทางได้อ้าย หานอาหารอยู่เทิง
ดูไม่เห็น ละ ระวังนะระวังหาย
หายเลยหายในห้างเลยคนหลายแท้
Sai che così. Guardi anche lo zaino.
โอ้คนหลายจนแบบคล้ายๆประเทศไทยเลยเนาะ
เลื่อนฝั่งนู้นเหรอมา นี่ไงขึ้นฝั่งนี้
อีลา ขึ้น อีลาก็เหยียบผักตัวนี้อีลาจะขึ้นนู้นได้เลยนี่เรียกป้าพาเหยียบเลย
ในห้างนี้มีที่แลกเงินหรือเปล่าเนี่ย
Non c'è il giumo.
ร้านคำภูวงนี่แต่ห้านคำนี่ก็ได้สูงอยู่ นี่แตกในร้านคำนี่ก็ได้สูงอยู่ได้เอ่ย โอ้เหลืองอลาม แม่นบ่ อันรวมเบิดอันนี้มีจักสั้นอ่ะ ฮะ ห้า เออมีห้าสั้นห้าขึ้นสั้นสามแล้วนี่เนาะ ขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้องขึ้นไปเรื่อยๆว่าบ่อนขายของอยู่ของกินอยู่สั่น อยู่ชั้นเทิงเนาะ
สั้นสุดมันเป็นโรงหนัง สั้นเทิงสุด
ของเหล็กเด่น อีหล่า <laughs> ยิ้ม มันอยู่โซนผู้บ่จัก
มันต้องไปตึกนั่นเลย
คนละตึกบ่โอ้ยย่างไปเรื่อยๆมันติดกันไง
สบายดีค่ะ
เที่ยวให้ครบเลยเที่ยวภูเที่ยวผาเที่ยวน้ำตกเที่ยวห้าง
สำคัญคือหิวแล้วเฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายซีส นี่ล่ะอยากกินเฟรนช์ฟรายล่ะซีส นี่ หลังจากออกจากห้างพี่น้องก็มาจองบ้านพักเนาะหรือว่าโรงแรมนอนอีกแล้วพี่น้อง เมื่อนี้นอนอยู่เวียงอีกแล้วคืนหนึ่ง หลังจากออกจากบ้านพัก
กลับขึ้นมาบ่ได้ไปครับ ยุ่งกันสองคนแหละมัน
หาพ่อตู้พี่น้อง พ่อลุงทานน่ะล่ะเนาะ
หาน้องชายนี่ไปครับ
พ่อคนผัวคนโกคนเก่าของแม่ทุ้ม
โลมาแล้ว
นี่แหละนะเฮือนอีพ่อ นี่นะพี่น้อง เฮือนพ่อ เฮือนพ่อลุงทา นี่แหละ สาว แพงเคยมานอนสองคืนอยู่นี่ อันมานอนกะบ่แม่นมาหยังดอก มาเรื่องของอ้ายนะ ผู้ถืกรถชนน่ะละ แล้วก็เลยมานอนแล่นอันนั้นน่ะ เอาเงินมา เอาเงินเดือนอ้าย แล้วก็เลยมาเที่ยวหาพ่อเลย เอ้า เฮือนหลังในนะบ่ เฮือนอันเอื้อจ่อยค่ะ
แม่นนะ
เออ
อยู่เฮือนในพุ้นล่ะ ไปเฮือนนั้น
เอ้า อีพ่อใหญ่ไปนอนอยู่พุ้นล่ะ
เดี๋ยวๆ ท่าอยู่นี่
ไป ไป ผู้
พักผ่อนนอนอยู่พุ้น
พักผ่อนนอนอยู่พุ้นว่าซั่น
บ่ได้มาจักเทื่อ
ป้า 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 สบายดีพ่อ สบายดี
อีนาง
สบายดี
คนไทยคนลาวเลยเนี่ยเนาะ ฝรั่งเลยสิเว้านำบ่ได้เลยผู้ชม
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เออ
อยู่แบบลาวเด้อ อยู่แบบลาวบ้าน
อยู่แบบลาวแล้ว
แม่นถูกต้อง ไปปลุกฮับแขกกันนี่
เฮือนไผตัวนี้
เฮือนไอ้สด
เออ ไปปลุกฮับแขกนี่
อันนี้บ่เฮือนเพิ่นไว้ฮับแขก
เออ
โอ้ จะมาพูด 13 เมตร
พ่อ
เพิ่นเฮ็ดไว้ฮับแขก
ได้ยินลูกชายว่าสิเอารถหรือสิเอาเฮือน เอาเฮือนเนาะ
แม่น
ทางนี้ ทางนี้ มาเฮือนครัวเลย
เสียงพี่หอย
พอลุงถา
พี่แม่อย่าพูด
เดี๋ยวมานั่งทางนี้
เออ
สบายดี
เข้าไปนั่งนี่ก็ได้หรอก
สบายดี โอ้
นั่งทางนี้ ทางนี้
อันนั้นสะดุด
ตั้ง
แล่นกอดแม่
ใส่เรามาหน่อยดิ
อยากไปเคลียร์แล้วนะครับเนี่ย แม่เขาแล้ว
สบายดีแม่ตู้
มองเสื้อเบื่อไปเจ้า
แต่ตู้จะสบายดี
เบื่อลืมเว้ย
มาประตูอุ้มได้ไหม
แม่ตู้จะอ้วนกว่าเก่าติ
ทอดเค็มไม่แล่นเลย
เอาขี้ทางเอาหมด
หน้าคล้ายๆ
แม่แล่น ประตูเองขึ้นฮอดเนาะ ขึ้นภูไปสีได้บ่ลูก
ขึ้น ขึ้นได้เซย แล่นขึ้นเลย
คันไปทำติงบ่ได้ไปทำบ่
ได้ไปแต่อันนั้นกวางซี
ทำติงนี่คูณสอง
เบรกหมดแล้วบ่
คูณสองทางตีคูณสองความสูงนะ
อันค่ารถจ่ายเพิ่นเลยบ่
ได้เสย
บ่อัน
ไปเบิ่งว่าสิยัดกันได้บ่
ซ้ำครอบครัวที่
อันเอากระเป๋าไว้อันไทยมันได้บ่พ่อ
ได้
กระเป๋าสามใบ
ได้ โอ้เรือ
รถอีพ่อสิไปส่งอ้ายกับเอื้อยอยู่หัวสะพานมื้ออื่นรถเก๋ง
ไอ้พวกเจ้าอยู่ดีๆบ่ได้เมือที่
เป็นอยากใส่ได้แต่บ่เบิดติ
สองคนนี้บ่ได้เมือที่
หกคน
ยังยามพ่ออยู่
หกคนมันก็
เฮ้ยมันรุนมันก็รุนเมือนอยู่จังทิศนึงเขาเมือ
ไปส่งอยู่ด่าน
ส่วนคนไปลิ้นอยู่ได้
เจ้าก็บอกว่า
คนเดียวได้บ่ได้ไป
ไปห้อง
จุดบัง
โอ้ย
น่านว่าแล้ว
เอาแต่กระเป๋าฝรั่งนั้นเนาะ
แม่น
เอาแต่กระเป๋าฝรั่ง
เอาแต่กระเป๋าฝรั่ง
โอ้เขาได้
เนาะลาวันนี้จ้ะเอาเป็นอะไรไว้ก็ไปเนี่ยไปรอคนมากินนี่นะละลาละซัวไปแล้วเซบันกุตี้เปาละนั่นแหละ
ดีใจเลาะลู่ล่างอยู่แต่เช้า
บ้าดีใจถ่าแต่เช้า
โอ้ย
เอ้าอีพ่อแล้วเปิดประตูให้เขาส้มแหละ เอลิก
เข้าไปแล้ว
เอลิกว่าไม่มานอนเอลิก
นอนสิอันนี้เมื่อยเด้พอดีอย่างมาก
ป้าโทรทัศน์ พ่อมันคือมืดใช่ปะ
ไป
ป้าเอาพรมยังนอกมาปูเนาะนี่
โดย นะ
เกระจ่อยเด้สะ
กินเบียร์อยู่พุ่น
นอน
นอนได้ เออ
ราตรีสวัสดิ์
<laughs> ราตรีสวัสดิ์
ใส่แล้วมันงงเข้า
เออ เปิดแล้วว่าพัดลมนี่
เปิดเลขมันก็ลูกเปิดเลขมันจะวิ่งก็ได้
ค่อยมาแหงนะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
เออนั่นแหละ
เพิ่นเมื่อยยากวัดมือเพิ่นบ่อยากมา คุ้มเอามา ไปหาพ่อตู้ก่อน อันนี้บ้านอันนั้นเนาะ อันพ่ออยู่ปัจจุบัน แม่ชุมเจ้าขึ้นมาอยู่พี่เบิร์ดแล้วบ่ก็พ่อหาได้ เออ
ห้องนี้ห้องแม่ห้องพ่อ
ห้องกระจ่อยเด้
อยู่เฮือนห้าน่ะ
โอ้อยู่ห้องก็บักใหญ่เนาะแม่ ห้องแม่ห้องพ่อนี่
มันอยู่มันยาก
มาโยมาญะ อีเมแล้วว่ามาโยมาญะโอ้ห้องน้ำติดกับโตมาเลย
แม่
น่ะ โอ้เห็ดคักเลย เอาไผซะแม่นั่นน่ะ
ลูกไอ้จ่อย
เฮ้ เอ้ย
เปิดไฟเปิดไฟละนี่ อันพี่พวกแก้วบ่นอนโรงแรมเนี่ยพวกแก้วนอนนอนพี่แล้วให้ฝรั่งนอนโรงแรมเลย
เออแม่นนั่นแหละตะกี้ว่าก็ว่าสิมานอนจังซี่แหละแล้วก็เลยนอนเป็นหมู่เอื้อยก่อนเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นสิกลับเด้
เออสรุปยังบ่กลับดี
มื้ออื่นเพิ่นกลับก็เลยนอนเป็นหมู่อันเอื้อยผัดก่อน มื้ออื่นจังไปส่งเราอยู่หัวสะพานพังเบิ่งมื้ออื่นถ้าสิได้มานอนนั่น
ตัวไม่ได้น้อย
โอกาสหน้าก่อน
นอนแล้วเอลิกนะเอ๊ะตุ่ม
เนี่ย
นอนเลย
นอนแล้ว นอนบนโทรทัศน์
เอากับเพิ่นยังนอนเพิ่นเจ็บอันย่างหลายหรือเจ็บ
คิดมันเลยเนาะ
เที่ยวรถลงไปให้เราก่อน
เราที่ไปซะบ่เราบ่ไปเลยนะ
ที่สั่งเบียร์
โอ้อีพอ
No, vuoi pagare lui di taxi, però lui detto tornare ancora vai sua casa minuto.
ไข่ยุง
แล้วสูงคือไอ้ทานั่น
มีไอ้สดนะคือไอ้ถา
คอยไปเห็นน่ะ
ดูโพด
คอยไปเห็นน่ะคอยจะอ้าว
เอาคีย์บอร์ดมาพร้อมได้หมดนะ
มันคือฟิล์มเดียวกับไอ้ทาแท้เห็นปู่น่ะ
พี่น้องเอ้ยไล่พ่อไล่แม่มาว่าเอาใส่กันแล้วจักแม่นยัง สับลูกแฮ <laughs> ไล่เด้อ
หลายพ่อแหละแม่เดียวแต่พ่อเดียวแม่เดียว
ขอเบียร์หน่อยเด้อ
แม่น
ขอเบียร์แน่
แกบอกกล่อง
เหลือแต่อีพ่อกับอีแม่น่ะเสีย
ไม่ก็ประมาณลังหนึ่งและน้ำก้อนแดง
บ่แม่นยัง
Però.
เนี่ย
นี่นะ โอ้พอจะรู้สาวนอน
เป็นเฮือนเก่าของพ่อเนาะ เพิ่นได้เฮือนหลังใหม่แล้ว ก็เลยย้ายมาอยู่พี่
แข่งอย่างก่อนแข่งทุกวัน
พี่กันนอนนะพี่ไม่นอน ต้องนะ นอน
เบิ่งส้มพี่น้อง เสื่อมกันขโมยใส่ มาฮอนี้ก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อสบายดีรอชมคลิปหน้า